สวัสดีค่ะ วันนี้มากับชุดที่เข้ากับหัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้เลยนะคะ ก็คือความรักค่ะ ความรักนะคะเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วตอนนี้สำหรับคุณความรักเป็นยังไงอยู่ล่ะ คุณเป็นคนรักแบบไหน หรือสำหรับแฟนของคุณเขาเป็นคนรักแบบไหน วันนี้เราจะมาลองดูกันในแบบทดสอบนี้ค่ะ แบบทดสอบความรักวันนี้นะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก ใครที่สนใจชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกัน สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย คุณอยู่ที่นี่กับยินค่ะ แล้วก็ Awakening Journey วันนี้นะคะ แบบทดสอบที่เอามาให้ทำนะ เป็นแบบทดสอบจิตวิทยาเชิงเหตุผลที่ยินไปเจอมา แล้วก็คิดว่ามันน่าสนใจมากเลย เลยลองเอามาให้ทุกคนดูนะคะ แล้วลองจินตนาการดูค่ะว่าสำหรับคุณคุณจะเลือกอะไร เริ่มแรกนะคะ เริ่มจากเราจินตนาการก่อนค่ะ ว่าเรากำลังจะเดินไปหาแฟนเราที่บ้านของเขา แต่ว่าถ้าสมมติใครไม่มีแฟนก็จินตนาการอย่างเดียวก่อนก็ได้นะ แบบทดสอบนี้ใช้ได้กับทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะ หลังจากที่จินตนาการแล้วนะคะ ว่าคุณกำลังเดินไปที่บ้านของแฟนของคุณเนี่ย แล้วระหว่างทางเนี่ย เส้นทางเนี่ยจะมีอยู่สองเส้นทาง เส้นทางแรกคือเส้นทางตรงค่ะ มันอาจจะดูน่าเบื่ออยู่สักหน่อย ระหว่างทางเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนัก แต่ไปถึงได้รวดเร็ว กับเส้นทางที่สอง เส้นทางที่คดเคี้ยวแล้วก็ มีอะไรที่น่าสนใจรอบๆเต็มไปหมดเลยนะ มีทั้งแบบดอกไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไกลกว่าแล้วก็ถึงช้ากว่า คุณจะเลือกเดินเส้นทางไหนคะ สำหรับการที่จะเดินไปหาแฟนคุณที่บ้าน จำคำตอบไว้ในใจด้วยนะ ข้อถัดมาค่ะ หลังจากที่คุณเดินผ่านไปในเส้นทางเหล่านั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเดินทางไหน คุณจะไปเจอกับต้นดอกกุหลาบสองต้น เป็นต้นสีขาวต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นสีแดงต้นหนึ่งค่ะ กุหลาบสองต้นเนี้ย คุณตั้งใจไว้ว่าคุณจะเลือกเด็ดดอกกุหลาบเนี้ยมาให้แฟนคุณ ยี่สิบ ดอก คุณจะเลือกผสมสีของดอกกุหลาบนี้ยังไงคะ คุณสามารถบอกเป็นจำนวนได้นะ ว่าดอกสีแดงกี่สี ดอกสีขาวกี่สี หรือว่าจะเป็นสีล้วนทั้งหมดเลย ครีเอท เองได้เลยว่าคุณจะเลือกช่อดอกไม้ไปให้กับแฟนคุณ มันจะหน้าตาเป็นยังไง ข้อถัดมาค่ะ คุณเดินไปถึงที่บ้านเขาแล้วเนี่ย เดินไปถึงหน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้คุณก็กดกิ่งเรียกติ๊งดิง แต่คนที่ออกมาตอบเนี่ยกลับเป็นแม่บ้านที่บ้านของเขา คุณแม่บ้านเนี่ยก็ถามว่ามาหาใครคะ เลือกระหว่างการที่คุณจะไปเรียกเขาด้วยตัวเองค่ะ กับการที่คุณจะให้แม่บ้านไปเรียก ถัดมานะคะ ข้อที่สี่ คุณเข้ามาในบ้านเขาเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเดินขึ้นไปที่ห้องของเขา ปรากฏว่าเดินขึ้นไปเนี่ย แฟนคุณไม่ได้อยู่ในห้อง คุณจะเลือกวางดอกกุหลาบที่เก็บมาให้เขาเนี่ยไว้ที่ไหน ข้อหนึ่งไว้บนเตียงค่ะ ข้อสองไว้ริมหน้าต่างค่ะ และข้อถัดมาค่ะ เวลาก็ล่วงเลยผ่านไป คุณก็ค้างที่บ้านแฟนของคุณ แต่คุณแยกห้องนอนกันนะ ทีนี้ตื่นมาคุณก็เดินไปหาเขาที่ห้อง คุณจะพบว่าเขากำลังหลับอยู่ หรือเขาตื่นแล้ว ลองจินตนาการสำหรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นดูนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ถึงเวลาต้องกลับแล้วค่ะ แล้วเวลาที่เดินกลับเนี่ย คุณจะเลือกเดินกลับบ้านของคุณเนี่ย ด้วยเส้นทางไหนคะ เส้นทางตรงที่ถึงบ้านอย่างรวดเร็ว กับเส้นทางคดเคี้ยวที่เต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสนใจ คุณเลือกแบบไหน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะสำหรับใครที่เลือกได้แล้วนะจำคำตอบตัวเองให้ดี ตอนนี้เราจะมาเฉลยกันแล้วค่ะ ข้อแรกนะคะ เส้นทางเดินที่เดินไปสู่บ้านแฟนของคุณ หมายถึงการที่คุณตกหลุมรักง่ายแค่ไหนค่ะ ถ้าสมมติคุณเลือกเส้นทางที่สั้นแล้วก็ตรงนะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างตกหลุมรักได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากสำหรับใครที่เลือกเส้นทางที่คดเคี้ยว แสดงว่าคุณต้องใช้เวลาในการศึกษาใครบางคน หรือใช้เวลาในการตกหลุมรักใครสักคน มันเป็นการยากที่คุณจะตกหลุมรักใครได้ง่ายๆ มาถึงจำนวนของดอกกุหลาบที่เก็บมาให้แฟนนะคะสำหรับจำนวนของดอกกุหลาบสีแดงค่ะ หมายถึงจำนวนความทุ่มเทที่คุณมีให้ในความสัมพันธ์จำนวนดอกกุหลาบสีขาวนะคะ หมายถึงความคาดหวังที่คุณมีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ แต่ถ้าสมมติใครที่เลือกเป็นดอกกุหลาบที่สีล้วนนะคะ เป็นแดงล้วนหรือขาวล้วน หมายถึงคุณพร้อมที่จะเป็นฝ่ายให้ในความสัมพันธ์มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และคาดหวังที่จะได้รับอะไรกลับมาเนี่ยประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสีแดงล้วนหรือสีขาวล้วนนะ ข้อถัดมานะคะ ข้อสามเนี่ย การที่คุณเนี่ยให้คนรับใช้ไปเรียกแฟนของคุณ หรือคุณจะเป็นคนเรียกแฟนของคุณเอง ในคำถามจิตวิทยาอันนี้นะคะ หมายถึงการที่เวลาที่เกิดปัญหาค่ะ คุณจะเลือกจัดการมันยังไง ถ้าสมมติว่าคุณเลือกที่จะไปเรียกเขาด้วยตัวเองนะคะ หมายความว่าคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหานั้นค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวคุณเอง ถ้าคำตอบคือการที่ให้คนรับใช้ไปเรียกนะคะ หมายความว่าคุณหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาค่ะ บางครั้งคุณจะใช้การพูดอ้อมๆ หรือการหลีกเลี่ยงที่จะปะทะกัน หรือเลี่ยงที่จะแก้ปัญหาตรงๆ หรือการพูดตรงๆคุณเลือกที่จะให้คนอื่นมาช่วยไกล่เกลี่ยในปัญหาที่คุณมีระหว่างคนรักของคุณนะคะสำหรับตำแหน่งของดอกไม้นะคะ ถ้าสมมติคุณเลือกวางไว้บนเตียง หมายความว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่ชอบการแสดงความรักค่ะ คุณต้องการให้แฟนคุณบอกรักคุณ ต้องการให้แฟนคุณใส่ใจหรือเอาอกเอาใจหรือเจอกันทุกวัน เจอกันบ่อยๆแต่ถ้าสำหรับคนที่เลือกวางไว้ริมหน้าต่างค่ะ คุณชอบที่จะมีชีวิตส่วนตัว หรือคุณไม่ได้คาดหวังว่าแฟนคุณจะต้องตัวติดกับคุณนะ คุณออกไปนานๆเจอกันทีก็ได้ หรือว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา และสำหรับข้อที่ห้านะคะ เมื่อคุณไปที่ห้องแฟนของคุณ พบว่าเขาตื่นหรือหลับอยู่เนี่ย หมายความว่าถ้าพบว่าเขากำลังนอนหลับอยู่ แสดงว่าคุณเนี่ยไม่ได้คาดหวังที่จะให้คนรักของคุณเนี่ยค่ะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ และคุณก็รักเขาในแบบที่เขาเป็น คนที่เลือกว่าตอนที่ไปถึงห้องแล้วเนี่ยพบว่าแฟนของคุณกำลังตื่นอยู่ หมายความว่าคุณต้องการที่จะให้คนรักของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจหรือพึงพอใจนะคะ แล้วมาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อหกค่ะ ข้อหกเนี่ยเส้นทางที่คุณเลือกที่จะกลับบ้านค่ะ ความหมายของเส้นทางนะคะสำหรับคนที่เลือกเส้นทางสั้นและรวดเร็วนะคะ หมายถึงการมันเป็นการง่ายเลยค่ะ ที่คุณจะเขาเรียกว่าหมด passion ในความสัมพันธ์ได้ไหมนะ หรือว่ารู้สึกว่าความรู้สึกในความรักเนี่ยค่ะอาจจะจืดจางได้เร็ว หรือคุณอาจจะขี้เบื่อง่ายนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่เลือกเส้นทางยาวและคดเคี้ยวเนี่ยค่ะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะใช้เวลาแล้วก็เรียนรู้ไปกับความรักนะคะ คุณจะไม่ได้รู้สึกหมด passion ได้ง่าย หรือว่ารู้สึกว่าหมดรักได้ง่าย จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ หก ข้อแบบทดสอบอันนี้เป็นแบบทดสอบสั้นๆที่หญิงลองเอามาทำให้ดูนะ เป็นอัดวิดีโอสนุกๆให้ ลองทำตามกันดูนะคะว่า เอ๊ะ ลองคิดตามว่าจริงๆแล้วในความรักเนี่ยเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า เราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้น หรือลองให้คนรักของคุณแฟนของคุณทำดูก็ได้นะคะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าเขาเป็นแบบไหนในความรัก แต่ว่าหญิงต้องบอกก่อนเลยนะว่าแบบทดสอบเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบใช้ได้กับทุกคนหรือไม่ได้ตรงกับทุกคน แต่ว่าก็สามารถที่จะทดลองเล่นกันสนุกๆได้นะ ใครที่ทำแบบทดสอบเสร็จนะคะ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลย แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งช่องไว้ได้นะ แล้วเราจะมาเจอกันอีกในคลิปถัดๆไปค่ะ